สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้พามาดูเป็นกระบะบรรทุกสายรีโวกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะว่ามีตัวเพลาลอย หก เกียร์ไหม คันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เครื่อง สองจุดแปด เพลาลอย หก เกียร์นะคะ คันนี้เราใส่เป็นล้อเดิมคู่หน้าใช่ไหมคะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาแม็กลายไหนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นคอกแบบคอกแซมเลดได้สีมานะคะ พาลูกค้าดูช่วงล่างกัน คันนี้ได้เป็นตัว ล้อแม็กบรรทุกด้วยนะคะ นี่ แม็กบรรทุกนะคะ ตัวเพลาก็จะเป็นเพลาสร้าง อ่า เพลาน่าจะใช่นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราให้คุณลูกค้าดูช่วงล่างคันนี้นะคะ นี่ ของมิดดีเซลนะคะคุณลูกค้า โช้คใหญ่หกต้นนะคะ นี่ โช้คใหญ่หกต้นเลยนะคะ นี่ นะคะ คุณลูกค้าราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ รีโวเพลาลอยสายบรรทุกคันนี้นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ติดต่อจันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ